สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ดงแหนแดงนะฮะ ดงแหนแดงเลยนะครับ เข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆเลย นี่ดูข้างหลัง ข้างหลังคือดงแหนแดงนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ แหนแดงนะฮะ นี่แหนแดง แหนแดงเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเป็นอย่างมากเลย ตอนนี้ คือแหนแดงเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับ คือตัวเขาเนี่ยมีโปรตีนคือตั้งแต่ 16 ถึง 30% เลยนะครับผม โดยเฉพาะ แหนแดงสายพันธุ์อะไรนะ
ไมโครฟิล่า
ไมโครฟิล่านะครับ คือสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ 1 ลำต้นใหญ่ ต้นใหญ่แข็งแรงนะครับ แตกลูกไวนะครับ โปรตีนสูงมากนะครับ ซึ่งถูกพัฒนามาจากกรมวิชาการเกษตรนะครับผม ตัวนี้นะครับสำหรับ ไว้สำหรับเลี้ยงหอยเลี้ยงปลา นะครับ ซึ่งหอยเนี่ยเลี้ยงได้หลายหอยเลยนะครับ มีกระทั่งหอยเชอรี่สีทอง หอยเชอรี่สีดำหอยขมนะครับ หอยจุ๊บนะครับเนี่ยหอยขมเนี่ยเห็นไหม คือ มันตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่ ตัวเขาใหญ่มากเลยนะ นี่หอยจุ๊บหรือหอยขมนะครับ คือเขากินแหนแดงเป็นอาหารนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่ต้นทุนต่ำมากๆนะครับสำหรับที่ใครกำลังมองหาว่าจะลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ หรือว่า เลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ เลี้ยงได้แม้กระทั่งไก่นะครับ ไก่เป็นนะครับทำให้ไข่นะครับทำให้ไข่แดงนะครับ มีสีแดงยิ่งขึ้น และทำให้รสชาติมันยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีมากเลย นี่แหนแดงนะครับ เราอยู่ในดงแหนแดงนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามีจำนวนเยอะมากนะครับ ราคาย่อมเยาเลยนะครับผมช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับ ใครสั่งมา เราจะส่งให้ได้หมดนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ส่งไปรษณีย์เลยนะครับผม โอเค ดูเลยนะครับ ซึ่งเลี้ยงได้แม้กระทั่งปลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับปลามาให้ดู ไปดู เฮ้ อินเสิร์ตน้ำ มัน น้ำคือเนี่ย น้ำหนักมาไปเห็นน้ำหัวไป โอ้เดี๋ยวครับ นี่ใบใหม่นะ
เอานี่แหม
เอานี่ใบใหม่ เป็นตาย ใช่ได้แล้ว แต่ให้ตัดดูไลน์มีการตัดมั้งเดียว
ตัดลายอยู่เหรอ
มาครับ ไปชมกันนะครับ เราไปดูปลากันนะครับ ซึ่งปลาเนี่ยเราได้จับเข้ากระชังมาแล้วนะครับ ซึ่ง ตอนแรกว่าจะจับปลาให้ดูครับ แต่ว่ามันจับยากมากครับในป่านะครับ ในดงแหนแดงนะครับปลาอ้วนมาก ไปดูกัน ให้ดูครับให้ดูปลานะครับนู่นนู่นนู่นเห็นปลาไหมนู่นนู่นปลากำลังดีดน้ำเพียบเลยนะครับอันแต่เราจับเขาไม่ได้นะครับ พอดีน้ำมันลึกนะครับ
อ้ายหมวกชัด
นี่ครับเราจะมาดูกระชังนี้นะครับ เรามาดูกระชังนี้กันกระชังนี้ เราเลี้ยงหอยเชอรี่สีดำนะครับซึ่งเป็นหอยเชอรี่ธรรมดานะครับซึ่งเลี้ยงร่วมกับปลานิลนะครับเรามาดูกันเลยว่า มันจะเป็นยังไงซึ่งเลี้ยงด้วยแหนแดงนี้เลยนะครับผมนี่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  มาดูกันเลย Come on come on มาดูกัน นี่ครับเป็นกระชังหอยนะครับ นี่มาดูใกล้มาดูใกล้ นี่ครับเราเลี้ยงด้วยแหนแดงนะครับซึ่งหอยเนี่ยเขาจะมีหลายรุ่นนะครับซึ่งเขาขยายพันธุ์กันเองนะครับโดยธรรมชาติเลยนะครับนี่นะครับหอยเชอรี่สีดำนะครับ มีหลายรุ่นมากเลยนะครับ มีบางตัวอาจจะเป็นสีทองบ้างไม่เป็นไรดีถือว่าดีนะครับนี่เลี้ยงได้ทั้งหอยเชอรี่สีดำหอยเชอรี่สีทองนี่ครับ ดูจากหอยนะครับนี่ถ้าปากเขาเต็มแบบนี้เนี่ยปากเขาเต็มแบบนี้แสดงว่าเขาอ้วนมากนะครับเขาสมบูรณ์มากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มไข่กันแล้วนะครับดูมาดูไข่นี่เขาก็เริ่มไข่กันแล้วนะครับนี่ เลี้ยงได้ทั้งหอยเชอรี่สีดำหอยเชอรี่สีทองกันเลยทีเดียวมาทีนี้เรามาดูปลาอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวยกให้ดูเลย <coughs> มา come on come on โอ้ โหเยอะมากเลย นี่ครับหอยเยอะมาก
ลูกหอยเต็มเลย จุดดำๆที่เห็นตามภาพก็คือหอยหมดเลยนะคะว้าย
ว้าวนี่ครับนี่คืออันนี้คือปลานิลครับ อันนี้คือปลานิล ไซส์เล็กอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ที่เราจับมาจากบ่อใหญ่กันเลย นี่ เฮ้ย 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 โอ้โอ้โยโยโยโอ้โห
ว้าว
โอ้โห โอ้โหโอ้โห อันนี้ไม่ได้เมคอะไรนะครับอันนี้คือเลี้ยงจริงๆ นี่ ดูเลย บอกเลยว่าเลี้ยงด้วยแหนแดง จริงๆเลยนะครับผม
อันนี้เลี้ยงกี่เดือนคะ
อันนี้หอยนะครับเลี้ยงมาหอยเนี่ยเลี้ยงมา3 เดือนแล้ว แต่ว่าปลาเนี่ยเลี้ยงมานานแล้วครับประมาณ5 เดือนแล้วนะ โอ้มันมีขยะมี เศษใบไม้เยอะแยะ เรามาดูว่ามัน อ้วนแค่ไหน เรามาดูว่าอ้วนแค่ไหน คือ
ว่ามีทับทิมเหรอ
ปลานิลแดง โอ้หนักมากครับ เนี่ยครับถ้าใส่อย่างนี้ไปก็คืออยู่ อาหารเขาเนี่ยจะกินได้ประมาณสัก2 วันเขาก็จะกินหมดเขาก็จะ นี่เลยนะ
อันนี้ปลาทับทิม
อันนี้ปลานิลนะปลานิลแดงหรือว่าปลาทับทิมนั่นแหละครับโอ้
อู้
โอ้ อันนี้คือเราจับ โอ้ย เราจับมาจากบ่อใหญ่นะครับเนี่ย ดูมันอ้วนแค่ไหน ฮู้ นี่เลี้ยงจากแหนแดงนะครับผม นี่ครับ คือเป็นอาหารต้นทุนต่ำเลี้ยงแบบธรรมชาติอยู่โดยแบบธรรมชาติรสชาติเนื้อก็จะดีขึ้นนะครับก็คือจะไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรนะครับนี่ดูครับดีนี่ โอ้ย ดู โอ้ โอ้โอ้ นี่ครับเลี้ยงธรรมชาติได้ไซส์นี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่โอ้ย เราจับปลามือเดียว เราจับปลามือเดียวกันเลย โอเค ก็คือ เรียบร้อยนะครับใครสนใจสั่งได้ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ 0937785233 นะครับหรือว่าที่เพจ Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องหรือว่าเข้าไป search ในที่ YouTube ได้เลยว่า Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องเช่นกันครับอยู่ที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนี่ เลี้ยงปลาโดยธรรมชาตินะครับข้างในก็จะเป็นปลาบึกปลาสวายปลาเทโพครับเลี้ยงเฉพาะปลากินพืชเนี่ย อ้วนมาก มากเลยนี่ ไปกันนะสนใจติดต่อมา